คุณจะเลือกอะไร อาหารปลอมที่ดูเหมือนอาหารแต่ไร้สารอาหาร หรือสารอาหารที่มีประโยชน์ด้านสุขภาพอย่างแท้จริง สารอาหารในรูปแบบเจล เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ถูกพัฒนามาช่วยเหลือชีวิตอีกมากมาย จากโทรศัพท์ที่เถอะทะสู่โทรศัพท์มือถือขนาดพกพา จากยุคอนาล็อกของเทปและซีดี สู่เสียงดนตรีดิจิตอลรูปแบบ MP4 มาร่วมตื่นเต้นไปด้วยกัน เพราะเราจะพาคุณไปทำความรู้จักผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Gel Plus ที่มีต้นแบบมาจากอาหารของนักกีฬาและนักบินอวกาศ และถูกพัฒนาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์ โดยคุณโจเอล ร็อกวูดหัวหน้าทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นผู้นำพาให้เราเข้าสู่ยุคแห่งสารอาหารรูปแบบเจล โดยการทดสอบมาหลายพันครั้ง ใช้เวลาหลายปีในการไขความลับ และแล้วในปีคริสตศักราช 2005 สารอาหารรูปแบบเจลก็ได้ถือกำเนิดขึ้น นวัตกรรมที่มาเปลี่ยนแปลงวงการอาหารเสริม ด้วยระบบการดูดซึมสารอาหารที่ดีกว่า ด้วยรสชาติอร่อยและทานง่าย มาร่วมเป็นพยานกับความมหัศจรรย์แห่งเทคโนโลยีสารอาหารรูปแบบเจล ที่ผสมผสานวิตามิน แร่ธาตุผักผลไม้ และสมุนไพรต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะมาปฏิวัติวงการคนรักสุขภาพ สวัสดีครับ ผมโจเอล ร็อกวูด รองประธานฝ่ายวิจัยและพัฒนาสารอาหารรูปแบบเจล สิ่งที่บริษัท Gel Plus ของเราภาคภูมิใจและตื่นเต้นกับมันมาก นั่นคือผลิตภัณฑ์ของเราครับ เทคโนโลยีสารอาหารรูปแบบเจลที่อยู่ในผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นที่เรามีนั้นยอดเยี่ยมมาก เรามี EXO ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างระบบภายในร่างกายให้แข็งแรงขึ้น เรามี UMI ซึ่งเป็นตัวเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เรามี HRT ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมหัวใจและหลอดเลือด ผลิตภัณฑ์ VIS ที่ดีต่อดวงตา เรามีโปร ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนคุณภาพสูง เรารักผลิตภัณฑ์เหล่านี้ และเรายินดีที่จะแบ่งปันให้กับคุณครับ และหวังว่าคุณจะอยากแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ และครอบครัวด้วยเช่นกัน จากรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา สู่ผู้คนทั่วทั้งโลก สารอาหารในรูปแบบเจลคืออนาคต และอนาคตอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว Beyond Health by Gel Plus.